สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้น้าตี๋มีมีดโบวี่ครับ ขึ้นรูปมาจากเหล็ก N695 ของโบเลอร์ครับ เหล็กชุดนี้ก็เหมือนเดิมครับค่าเป็นเหล็ก N695 หรือ K110 นะครับน้าตี๋จะซื้อมาจากบริษัทสหมิตรนะครับ มาดูครับ ชุดนี้ครับ ราคา 3,000 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เหมือนกันหมดเลยนะครับ ไซส์ใบ 9 นิ้วนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยครับ ตั้งใจทำให้มันเหมือนกันนะครับ ไม่แทบจะไม่มีข้อแตกต่างกันเลยครับ ก็จะแตกต่างกันที่ด้ามจับครับ ลวดลายจะแตกต่างกันไปครับ แต่ว่าเนื้อไม้เหมือนกันครับ เป็นไม้ประดู่ไม้มะค่าเหมือนกันนะครับ มาดูเล่มที่ 1 กันครับ มีอยู่ 5 เล่มครับ เล่มที่ 1 สวยมากครับ โบวี่ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 9 นิ้วเต็มครับ 9 นิ้วเต็ม ความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วครับ สันมีดจะหนา 5 มิลเท่ากันทุกเล่ม เพราะน้าตี๋ซื้อเหล็ก 5 มิลมาทำเป็นมีดนะครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ ขัดขาวกึ่งเงานะครับ เป็นงานทิ้งผิวไฟ ตัวนี้คือผิวไฟครับ เป็นก็คือทิ้งผิวเหล็กนั่นแหละครับ นะ สวยงามมาก อยากเห็นแนวให้เพื่อนๆเห็นแนวชุบ มันต้องค่อยๆดูครับ สะท้อนแสงไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่าในนี้ เกือบครึ่งใบเลยนะครับ แนวชุบจะอยู่เนี่ยครับ เกือบครึ่งใบเลย สวยงามมากครับนี่เสน่ห์แล้วก็เอกลักษณ์ของมีดโบวีเราจะทำคมหลอกตรงสันมีดตรงนี้นะครับ อุ้ย <laughs> โดนเล็บ นี่ครับ แหมตรงนี้มันเป็นเศษไข่เด็กนะครับ เช็ดออกได้นะ เศษไข่เด็กไม่ใช่รอยอะไรนะครับ นี่ครับดูครับ การเก็บงานเนียบมากครับ เนียบจริงๆ นี่ดามจับไม้มะค่า safeguard ทองเหลืองใส่หมุดทั้งหมด 2 จุด โอ้โห นี่ถือด้านขวานะ ปกติน้าตี๋ถือด้านซ้ายนะ ถือด้านขวาเนี่ยมันจะเข้ากับกล้องเลย กล้องคืออยู่ตรงด้านซ้ายเนาะ เดี๋ยวเวลาจับด้านขวาสวยงามมากครับ เวลาจับด้านซ้าย 3,000 บาทเพื่อนๆจะได้ซองไคเด็กครับ ลายเคปลานี่เล่มที่ 1 เป็นลายเคปลา สวยงามมากครับ ดูครับ ดูลายครับเห็นไหมครับ ลายเคปลา เล่มที่ 2 ครับ สวยมาก ความยาว 9 นิ้ว กว้าง 2 นิ้ว สันหนา 5 มิล ด้ามจับ ลวดลายจะประมาณนี้แหละครับ เป็นไม้บ้านเก่า ไม้บ้านเก่านี่กว่าจะมาทำเป็นด้ามมีดหลงเหลือมาทำด้ามมีดเนี่ยโอ้โห ต้องผ่านอายุมาเท่าไหร่ครับ จากต้นไม้แก่ๆ ต้นไม้สมัยโบราณนะต้นใหญ่ๆ ก็คืออายุได้อยู่แล้ว พอเอามาทำเป็นบ้านนะครับ แล้วก็ทำเป็นบ้านเสร็จเนี่ยอยู่อาศัยอีกไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีนู่นละมั้งครับ แล้วก็มาทำเป็นด้ามมีด เนื้อไม้เขาเซ็ตตัวหมดแล้วครับ นิ่งแล้วครับ เนื้อไม้นิ่ง เรื่องการยืดการหดนี่อาจจะน้อยมากแล้วครับ น้อยมากๆแล้วอาจจะว่าไม่มีเลยก็เป็นไปไม่ได้ เพราะมันเป็นไม้เขาเป็นของธรรมชาติ ไม่ใช่พลาสติกเนาะโอ้โห สวยมากครับ นี่ก็ได้ซองไข่เด็กเหมือนกันนะครับนี่ครับ สวยแบบนี้เลยครับซองไข่เด็ก ตัวล็อกก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกนะแท่งตัวนี้สามารถขยับได้หรือจะเอาออกก็ได้มี2แท่งนะครับ เวลาเข็มขัดเพื่อนๆใหญ่เกินไปใส่ไม่ได้ เอาตัวนี้ออกนะครับ ออก1ชิ้นนะวิธีเอาออกก็หาวัสดุปลายแหลมกดด้านบนตรงนี้ครับนะกดเอาแท่งออก แต่ถ้าเข็มขัดเล็กสามารถขยับเข้ามานะครับ ตามช่องนี้ได้เลยนะแล้วที่สำคัญครับตัวนี้จะมีล็อกด้วยครับ มี on off นะครับเนี่ยครับปุ่มตัวนี้ครับมี on off เดี๋ยวล็อกปุ๊บปั๊บนะแล้วก็ล็อกมาที่ off ขวามือนะครับปุ๊บเวลาเรากด มันจะดึงไม่ออกเห็นไหมครับ มันจะเปิดไม่ออกแล้ว แต่ถ้า on มาด้านซ้ายอุ้ย <laughs> กดผิดด้านซ้ายเสร็จปุ๊บเรากดเข้าไปเปิดออกแล้วนะครับ เนี่ยถ้าตัวใหญ่เนี่ยมันจะมีที่ล็อกตรงนี้นะมีที่ล็อกด้วยนะเป็นตัวใหญ่ ถ้าเป็นตัวเล็กจะไม่มีที่ล็อก เล่มที่3นี่ก็สวยมาก เหมือนกันเป๊ะแล้วครับนาตีจะพยายามจับให้มันได้ทรงเหมือนกันนี่ครับเล่มที่3เป็นคราบไข่เด็กครับ เป็นเศษไข่เด็กเหล็ก N695 นี่เป็นเหล็กแข็งเหนียวต้านสนิมนะครับ นี่ก็สวย น้าตี๋จะไม่เน้นเรื่องลายไม้แต่จะเน้นเรื่องคุณภาพของไม้เป็นหลักนะครับ ด้ามมีดที่ดีต้องเป็นด้ามมีดที่ไม้เขามีอายุเยอะแล้วก็เซ็ตตัวแล้วแห้งสนิทนะ ไม้บ้านเก่านี่เรียกได้ว่าโคตรของความแห้งแล้วนะครับ มาดูเล่มที่3เป็นซองสีน้ำตาลครับแปลกใหม่เลย มีอยู่แค่ซองเดียวครับ สีน้ำตาลอ่อนหรือสีกากีเรียกได้หลายแบบนะสีมันเพี้ยนไปเป็นสีสมัยใหม่ครับมันไม่ ได้เป็นแม่สีแบบเหมือนสมัยแต่ก่อนแล้วนะครับ เห็นเพื่อนๆถามมาเยอะครับ บอกว่า ผมถนัดซ้ายสามารถสลับได้ไหมครับได้นะครับ เพื่อนๆก็ หาไขควงครับมาขันน็อตตรงนี้ออกเลยนะครับ ขันน็อตตรงนี้ออกแล้วก็ สลับด้านครับเห็นไหมครับมันจะมีช่องอยู่หลายช่องเลย พอสลับด้านปุ๊บเนี่ยเราก็เอาช่องนี้ครับ มาขันด้านนี้แทน นะครับ ตัวล็อกก็จะอยู่ตรงนี้แทน พอตัวล็อกอยู่ด้านนี้ นะครับ เราก็ใส่ได้เลยด้านซ้ายด้านขวาสลับได้ครับนี่ นะ ต่อไปครับเล่มที่4เป็นเศษไข่เด็ก สวยครับด้ามจับก็ใช้ได้เลยครับ เล่มที่4นี่ซองไข่เหล็กจะเป็นลายเคปล่าครับดำเคปล่าเล่มที่5นี่ก็สวยมาก ตัวนี้เป็นส่วนของตาไม้สีออกเข้มๆหน่อยนะ มีซองไข่เด็กให้ทุกเล่มเลยนะครับ ราคา 3,000 บาทครับ พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะซองไข่เด็กก็ประมาณ 1,100 บาทหรือ 1,200 บาทแล้วนะครับสำหรับที่อื่นนะครับ แต่ของเราเนี่ยมีดนะครับมีดเหล็ก N695 นี่ก็ถ้าเป็นที่อื่นก็ประมาณ 3,500 4,000 นะครับ แต่เนี้ยได้ทั้งมีด N695 ได้ทั้งซองไข่เหล็ก แท้ๆด้วยครับ นะในราคา 3,000 บาทคือโคตรถูกแล้วนะครับถูกที่สุดแล้วครับนะถูกจริงๆนะเพื่อนๆสนใจก็ทักทายน้าตี๋มาได้นะครับ สวัสดีครับ